สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับ โดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า 2D ที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทร์ถึงศุกร์ และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิม เราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า 2D กันอีกเช่นเคยโดยวันนี้จะเป็นรอบของวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายนะครับ และเช่นเคยเราขอแจ้งผลรางวัลในงวดก่อนหน้านี้ ในรอบวันที่ เก้า เดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยผลของหวยพม่า 2D ในรอบวันที่ เก้า เดือนธันวาคมในช่วงเที่ยงได้แก่ ศูนย์เจ็ด และช่วงบ่ายได้แก่ สามสี่ คราวนี้มาดูแนวทางประจำวันนี้กันครับ โดยเลขเด่นประจำวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคมนี้ได้แก่ เก้า และ ศูนย์ แบ่งเป็นเลขเด่นตัวหลักคือ เก้า เลขเด่นตัวรองคือ ศูนย์ และยังมีเลขเน้นสองตัวที่น่าสนใจได้แก่เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าสาม ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และ ศูนย์สี่ ครับ อีกทั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก สี่ ชุดได้แก่ สี่สาม ห้าแปด สองเจ็ด และ สี่ห้า และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพม่า 2D ประจำงวดวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายครับ โดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ ส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดๆในครั้งต่อไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ